เธอคือเทวดาเทวดา
โหพี่ ใช้ผมสื่อสารกับชาวบ้านผ่านร่างทรงในเพชรเนี่ยนะผมไม่เอาหรอกมันไม่เคยสนใจความเดือดร้อนของใครเลยสักนิดเดียวอ่ะ
นี่แม่นางฟ้าใจดี ฟังให้ดีนะ ที่เนี่ยตำหนักเจ้าพ่อเพชรมิใช่โรงพยาบาล
พี่เพชรคะคนเขาเดือดร้อนเนี่ยก็ต้องช่วยเขาเข้าใจไหมคะ
อืมมันต้องอย่างนี้ถึงได้น่าเลือกเป็นตัวแทนหน่อยฮะ
อ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้อะอยากช่วยก็ช่วยไปนะแต่ขออย่างเดียวอย่าให้กระเทือนการสอบเข้าใจไหมเพราะว่าฉันเนี่ยอยากให้แกสอบได้
จริงเหรอ พี่เพชรเป็นห่วงฉันเหรอ
อืมเพราะถ้าเกิดว่าแกสอบได้ปุ๊บเงินเดือนแกก็จะสูงขึ้นฉันเองก็จะสบายขึ้นนอนตีพุงกินเลย
ว่าแล้ว ถ้ามีกฎหมายที่ไหนอย่าขาดจากความเป็นพี่น้องได้เนี่ยนะฉันจะไปหย่าเป็นคนแรกเลย
ศาลยกฟ้องไม่มีสิทธิ์แกต้องเป็นน้องฉันตลอดชีวิต
พี่เพชรอะ
แหละ
ด่าเลยพลอยสายหยาไปเลยชาวบ้านเดือดร้อนยังเห็นแก่ตัวแรงน้ำใจ
เอามามา
สมเป็นในเพชรเป็นที่สุดเลย
เข้าเฝ้าพ่อปู่เร็วเข้า
เร็วเร็วมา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 
มามามา
เออ
โอ้ย welcome welcome ทุกคนยินดีต้อนรับเลยนะนี่เชื่อไหมอีกประมาณสักสองสามวิเนี่ยเจ้าพ่อนี่นะจะลงเข้าแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้รออยู่ตรงนี้แล้วล่ะ
เหรอนี่ไม่ต้องอินเตอร์เลยพ่อปู่ ชาวบ้านเขาคันอ่ะจะมาขอยาจากพลอยใสอ่ะอ้าว แล้วนี่ไอ้พลอยใสไปทำงานแล้วเหรอ
โอ้
พ่อปู่ประทับแล้วเร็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 ว
เออ วันนี้ลูกๆทุกคน
สวัสดีครับ
เออนี่กำลังมีอาการแสบๆคันๆกันอยู่ใช่ไหมลูก มันเป็นเพราะอะไรรู้ไหม เป็นเพราะเราไม่ค่อยทำบุญกันทำบุญแล้วมันจะหายลูกเอ้ย
ตลบตะแลงปลิ้นปล้อนหลอกลวงเป็นที่สุดเลย
อย่าเอาแต่เหวี่ยงน้องสาธุชาวบ้านรวมตัวขนาดนี้เนี่ยน่าจะลองใช้เจ้าเพชรพูดกับชาวบ้านดูนะ
ผม ไอ้จอร์จ
ครับ
ให้เขาทำบุญกันลูก
เอาได้ครับ ทำบุญทำบุญ
ทำบุญทำบุญทำบุญ
เจ้าพ่อคะ ชันค่ะเจ้าพ่อ
เอ่อ ก็คันเหมือนที่ชาวบ้านก็เป็นเป็นกันนั่นแหละ
คันเหมือนที่ชาวบ้านเป็นเป็นกันใช่ไหมลูก
เป็นเพราะว่าพระภูมิเจ้าที่
เซ็กซี่
เฮ้ยไปกันใหญ่แล้ว
เออทำมาจนใหญ่แล้ว
เฮ้ย
เออนี่ถ้าเกิดใครอยากใหญ่อย่างเงี้ยก็ทำบุญเยอะๆนะลูกนะเออ
เยอะเอา
เฮ้ย เฮ้ยตื่นได้แล้วมองอยู่นั่นแหละไอ้เพชร
ตื่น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 อยู่ตื่นอยู่โอ้ยโอ้ยตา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 ยต้องรักษาแล้วคันอย่างนี้ต้องรักษาเอามือมานี่มือมานี่ลูกโอ้ย จะพาไปส่งบ้านนะ
ไม่ได้ให้ช่วยพาไปส่งบ้านไอ้เพชร ไอ้เพชร
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
ไอ้เพชรเพชร
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยยังไงกัน
ได้เรื่องมากเลยพี่
เฮ้ยพี่เพชร
พี่เพชร
เฮ้ย
พี่เพชร
เฮ้ย ผมไม่เข้าใจเลยว่าเทวดากระทรวงไหนเนี่ยซีซูเลือกนายเพชรเป็นตัวแทนพวกเราอะครับ
มันก็ต้องมีดีบ้างนะไม่งั้นเขา คงไม่เลือกหรอก
มีดีอะไรพี่อย่างนายเพชรนี่นะมีทั้งโทสะจริตโมหะจริตโลภะจริตแถมมีราคะจริตด้วยมีครบสูตรเต็มตัวแบบนี้อย่างนี้เรียกดีเหรอครับ
คนเราทุกคนนะมีจริตทั้งสี่ปะปนอยู่ในตัวทั้งนั้นแหละเจ้าเพชรเนี่ยคงจะมีส่วนผสมที่ลงตัวน่ะถึงได้ถูกเลือก
ไม่รู้อะครับ ผมจะยื่นใบคำร้องขอเปลี่ยนร่างทรง
ทำอย่างนั้นน่ะเทวดาที่เลือกเขาจะไม่พอใจนะเกรงใจเขาหน่อยก็น่าจะดีอ่ะ
ไม่เห็นต้องเกรงใจเลยครับถ้าเทวดาที่เลือกนั่นคงจะเป็นพวกหัวโบราณแก่ข้ามครึหัวล้านลงพุงทำงานส่งๆถึงได้เลือกตาเพชรมาทำงานกับชาวบ้านให้ชาวบ้านต้องเดือดร้อนแบบนี้อยากให้ผมรู้นะว่าเป็นใครอ่ะ
ฉันเอง
ใช่ไอ้เทวดาฉันเองนี่แหละผมต้อง พี่ พี่เทพี่เทคิดอะไรอยู่อะครับ ตอนที่พี่เทเลือกในเพชรนี่พี่เทเมาเครื่องเส้นหรือไงครับถึงได้ทำงานส่งๆแบบนี้
สาธุมันจะมากเกินไปแล้วนะ นายดีแต่ว่าคนอื่นและตัวนายเองอะดีแค่ไหน เคยให้โอกาสคนข้างในบ้างไหมเก่งแต่ทำงานกับคนอื่นเขาไม่ได้ชาตินี้จะรู้จักคำว่าทีมเวิร์กไหม
พี่ครับ ผมบอกพี่ชัดๆเลยนะผมทำงานกับอีตาเพชรไม่ได้หรอกครับ
นายยังไม่เคยลองทำงานกับเพชรจริงจังสักทีหนึ่งอะอีกอย่างหนึ่งคนศรัทธาเขามากนายจะถอดถอนเขาตามอำเภอใจไม่ได้มันต้องมีประชามติ
ผมเข้าใจละ
เข้าใจก็ดีแล้ว
ผมเข้าใจว่าถ้าประชามติบอกว่าเปลี่ยนได้ผมก็สามารถเปลี่ยนร่างทรงจากนายเพชรเป็นคนอื่นได้
สาธุฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้น
ทนไม่ไหวแล้วเว้ยใครก็ได้ช่วยด้วย
ทนไม่ไหวแล้วใครก็ได้ช่วยที
ใครเอามามุ้ยมาโรยใส่หลังกวงวะ
เนี่ยครับชาวบ้านก็เดือดร้อนกันหมดแล้ว ร่างทรงของพี่มัวไปทำอะไรอยู่ล่ะครับ
โอ้ยนี่ยืนไกลๆยังรู้สึกคันไปด้วยนะเนี่ยตกลงไปทำอะไรมากันแน่ถึงได้เป็นแบบเนี้ย
เฮ้ยก็มันนั่งแล้วได้โกปปคันปั๊บเลยเนี่ย
โอ้โหแหมแหมแหมก็ว่ากระติกจากเลือดแหละ
อุ้ยหรือว่าโกตันกับเสียกวง
มีอะไรกันเหรอ เอ้าก็ตกใจกันทำไมเนี่ยหมายถึงโกตันกับเสียกวงอ่ะมีอะไรทำไมถึงได้เป็นแบบนี้
เฮ้ยนี่ ใช้ขาหลังเกาสิมาใช้ขาหน้าเกาแบบนี้เดี๋ยวเชื้อกระเด็นกระจายหมดหรอก
เจ้ย คนก็ไม่ใช่หมา
โอ้โหยิ่งพูดยิ่งข่าวโอ้ยไม่ไหวแล้วเอาประสานหน้ากันเลยเลยกว่าโอ้ยโอ้ย
แค่นี้ทำเป็นบ่นนี่พวกเราคันจนมือเหงกไปหมดแล้วเนี่ย
หรือว่าไปทำอะไรผิดต่อเจ้าที่จริงๆอ่ะ
โอ้ยบ้าน่ะว่าจะไปทำอะไรท่านนะ
ก็ถ้าอยากรู้นะลองให้นายเพชรเนี่ยจัดการถามเทวดาให้ดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่านึกออกแล้วเหมือนเรียกมันดวงใจคือว่าอีตาเพชรเนี่ยนะมันเป็นร่างทรงใช่ไหมให้อีทรงเจ้าเนี่ยถามเทวดาว่าทำไมถึงเกิดโรคประหลาดแบบนี้ขึ้นมาดีไหม
อ่าถูกต้องแล้วโกตัน
นายจะถอดเพชรด้วยการทำให้ทุกคนเห็นว่าเพชรไม่สมควรจะเป็นร่างทรงใช่ไหม
เปล่านะครับผมไม่ได้เป็นคนถอดถอนเพชรนะครับแต่ผมแค่ปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปตามประชามติครับ โอ้โห วันนี้มีข้าวทรงให้แขก วี ไอ พี ด้วยสร้างสรรค์มาก แต่ก็คงจะสร้างสรรค์อย่างนี้ได้อีกไม่นานหรอกนะนายเพชร
แม่ครับ
เฮ้ยตอนนี้ลูกชายป้าเขาร่างทรงแล้วครับ
โอ้โห วันนี้หากินกับวิญญาณคนตายด้วยเว้ย
แม่สบายดีนะครับ ผมอยู่บนสวรรค์น่ะ ได้รับบุญกุศลที่แม่ทำให้อยู่เรื่อยเลยครับแม่
โกหก
ผมไม่โกหกหรอกนะครับแม่ แม่สบายดีนะ นี่ แล้วทำไมแม่ยังให้ผมมาเข้าร่างทรงอยู่แล้วครับ แม่ยังทำใจไม่ได้หรอ ผมตายไปตั้งนานแล้วนะครับแม่
เปล่าจ้าแม่สบายดีแล้วแม่ก็รู้ว่าลูกอยู่กับแม่ตลอดเวลาจ้า
อืมแถมป้าเขานะครับยังหมั่นทำบุญช่วยเหลือคนตามที่คุณสั่งด้วยนะครับ
ดีแล้วนะครับแม่แล้ว แม่ผมมาวันนี้ให้มาทำไมเหรอครับ
อ๋อก็คือ เรื่องที่คุณเคยสั่งอ่ะสั่งให้ป้าดาแกนะครับเอาเงินที่มีอยู่เนี่ยช่วยเหลือคนตอนนี้ป้าก็ทำแล้วนะครับ
อ๋อหมายถึงช่วยเหลือพวกนายเหรอไอ้พวกพินต้น ยิ่งเห็นก็ยิ่งหมั่นไส้รู้ไหมเนี่ย
ผมดีใจจังเลยนะครับที่แม่ทำแบบนั้นน่ะ คือแต่แต่ว่าว่าวันวันวันนี้ คือคือผมขอเวลามามาน้อยสงสัยจะต้องปะปะปะไปก่อนแม่ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
เอา
ลูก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 ฉัน ลูก
ฮะ อ้าว ลูกป้าไปแล้วเหรอ
ใช่จ้ะ แต่เขาบอกว่าเขาตอนนี้เขาได้อยู่บนสวรรค์แล้วนะจ๊ะ
อ๋อ
เป็นเพราะพ่อเพชรจริงๆเลยอ่ะ
<laughs>
นี่จ้ะพ่อเพชรรับไว้นะเป็นการตอบแทน
โอ๊ยป้าทำอะไรอย่างนั้นไม่ดีหรอกนี่ผมเนี่ยนะเห็นป้าทำบุญผมก็มีความสุขแล้วล่ะที่สำคัญ เจ้าพ่อเพชร จับเงินไม่ได้
เออแต่จอร์จจับได้ งั้นจอร์จจับแทนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ
ที่แท้ก็ หลอกเอาเงินทำบุญมาเข้ากระเป๋าตัวเองสมแล้วล่ะนายเพชรที่นายจะถูกถอดถอนจากตำแหน่งเนี่ย
สาธุมันอาจจะมีอะไรมากกว่าที่นายเห็นก็ได้นะถ้าเผื่อนายมองนายเพชรผิดไปอะ
ไม่ผิดครับพี่ไม่ผิดอย่างแน่นอนหลักฐานมัดตัวนายเพชรแน่นหนาขนาดนี้ครับ พี่เทผมขอร้องนะพี่นะพี่มาขัดขวางกระบวนการถอดถอนของผมเลยอะนะ
ไอ้เพชร เรามีเรื่องต้องคุยกัน
เหรอ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอ